กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะกลับมาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวต้ากับพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มารับสาวเมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้กะมาก็โดยที่บ่ได้บอกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นกะเลิกเวียก4โมงเช้าเนาะเพิ่นเว้านำบ่าวต้านำพ่อแม่พี่น้องกะบ่ได้บอกเพิ่นดอกเนาะว่ามื้อนี้ว่าสิมารับนะพ่อแม่พี่น้อง กะถ้าเบิ่งสีหน้าของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นออกมาแต่โรงงานเมื่อยๆเพิ่นสิเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิ <laughs> ยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่บ่เนาะ <laughs> ก็ก่อนนะเฮาสิมารับเพิ่นเฮาก็ต้องใส่เมาก่อนหรือว่าใส่ผ้าปิดปากก่อนพ่อแม่พี่น้องใส่แมสเนาะบ่ต้าเว้าถูกอยู่บ่เนาะเมาแมสนี่ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็พวมมาเห็นเนาะพนักงานเพิ่นออกมาแต่โรงงานแซวๆอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็แบบอยู่นี่นะคือโรงงานนิคอนลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ต้าก็บ่กล้าเนาะสิเข้าไปถ่ายใกล้ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็โอเคเนาะถ้าสาวมีเพิ่นมาจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีเพิ่นก่อนเนาะโดย
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมดซุผู้ซุคนเนาะ
โอ้ยเอาเนาะไม้นี่
มาฮ้อนๆ
โอ้จักได้เมื่อยแฮงบ่ได้เว้าหลุดๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้โดย
เมื่อยแล้วก็ร้อนหูแดงหมดแล้วเนาะตอนนี้ แต่ยังถอดเมาส์บ่ได้เด้อเพราะว่ายังอยู่ในบริเวณโรงงานเป็นกฎของโรงงานเนาะห้ามถอดเมาส์ต้องออกไปจากบริเวณโรง้งานก่อนหั้นนะ
โอ้ โอ โดยโดย
โดย
โอ้จักได้เมื่อยบ่
เมื่อยหน้าดำหน้าแดงหมดอยู่ตอนนี้
เมื่อย <laughs> โอ้ยเราถามเรื่อยถามเรื่องเนี่ยเพิ่นว่า
เออ
ก็
ร้อนแรงตอนนี้นะ
ก็ฮู้อยู่ว่าสิมามื้อนี้หือ
บ่ได้รู้บ่ได้บอกล่วงหน้าเราก็บอกว่าเออสิออกมารับเด้อตอนนี้หั้นนะก็เลยแบบ
<laughs> เนาะ เพราะ
โอเค
ว่าตั้งใจว่าสิอันถ่ายตอนที่เพิ่นย่างออกมาแต่โรงงานพ่อแม่พี่น้องแต่ก็
โดย
คนหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องห่วย
บ่เห็นดอกว่าหยังมาตอนนั้น
ย่างก็เดือเลๆอยู่เลยเพิ่นย่างรีบๆมาบัดมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนคือคนหั้นนะแบบ นุ่งเครื่องคือกันเมาคือกันหมดโดย
เนาะโดย ก็จังได้เสางานเพิ่นให้อันละผมจังซี่บ่ฮะ
แล้วแต่เนาะแต่ตอนนี้ฟ้าวออกมาไงย้านว่าเออถ้าโดนหั้นนะจักมาแต่ตอนใดก็บ่รู้เนาะก็เลยแบบฟ้าวออกมาก่อน
โอ้ โดยโดยฮะถ้าโอเคจันมื้อนี้ได้ล่วงเมื่อเฮือนเลยบ่หรือว่าหาแนวกินเย็นๆก่อนบ่เหรอ
โดย บ่ <laughs> สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะพา
<laughs>
นั่งลิ้นอยู่คิวก่อนเนาะ
โอ้ยเย็นๆก่อน
ว่าอยากกินปิ้งจีนหั้นนะโดย
โอ้จึงได้บอกเท่าแม่แล้วว่าฉัน
เดี๋ยวโทรขอก่อน <laughs> เดี๋ยวโทรขอก่อนยังบ่ได้บอกเพราะบ่ต้ามาบ่บอกเด้
อ๋อเดี๋ยวโทรโคบบ่ว่าเนาะ โดยโดยเนาะ
โดย
เอาโอเคจันเนาะเดี๋ยวจังใดก็พาเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวฝนตกก่อน
ท้องฟ้านี่ก็คือมืดฟ้ามืดฝนมาเลยเนาะ
เดี๋ยวสิบ่ได้กินปิ้งจีนอีก <laughs>
โอ้ยเนาะแม่พี่น้องผิดแผนเบิดเนาะคิดว่าสิลักเข้าไปเบิ่งตอนที่ว่าเพิ่นย่างออกมาแต่โรงงานพ่อแม่พี่น้องแต่ก็
บ่ได้เห็นดอกนะคะ
เลิกไวอีหลีเนาะ จักอันเท่าใดแบบ4โมงอัน20เป๊ะแล้วบ่
4:15เพิ่นย่างออกมาก็
โอ้ยอย่าพอแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวต้ามาช้าโพดเนาะ
20 ปลายหั้นนะ
มาตั้งกล้องช้าโพดพ่อแม่พี่น้องโอ้
โดยแต่เพื่อเพิ่นปล่อยรถก็ประมาณ30 นาที 4:30เนี่ยนะ
โหเพิ่น โอ้ โอ้แสดงว่าตอนนี้น่ะออกมาแล้วแต่ยังนั่งถ่ายอยู่รถ
แม่นต้องนั่งท่าอยู่รถก่อน
โอ้ ไปซะเนาะเดี๋ยวเพิ่นปล่อยรถคนสิหลายเนาะ
ไปเดี๋ยวยากกับรถอีกร้อนพร้อมตัวนี้นะ
โดยไป โอเคซั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามรับชม ข้างหน้าพุ่นแหละเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิชวนบ่าวต้าไปนั่ง กินกาแฟเย็นๆก่อนเพิ่นสิเลี้ยงเพิ่นว่า <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ลงมาฮอดบ่อน สินั่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ มาฮ้านปิ้งปลาหมึกแล้วก็ปิ้งลูกชิ้นปิ้งไปทางนี้เลยเนาะเบิ่งขออนุญาตเบิ่งของเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นเอิ้นปิ้งจีนเนาะถ้าสิเอิ้นถูกเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็จังได๋ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเนาะพูดแม่ค้าเพิ่นก็ สบายดี ปอเพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บเลยเนาะเหลืองอำลามอยู่ <laughs> เนาะสิให้สามีเพิ่นเลี้ยงมื้อนี้ผู้ใดชวนมาแม่นผู้นั้นเลี้ยงมื้อนี้ฮะ เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใด
จั่งใด
เนาะ
สบายดี
<laughs> สบายดีเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีอีกรอบเนาะเพราะว่าตอนที่เปิดคลิปมาอยู่หน้าโรงงานแบบบ่ทันได้เมาออกแล้วก็
โดย มื้อนี้ โดยมื้อนี้สิแกล้งเพิ่นเนาะเพิ่นมาเมื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังบ่ได้แบบเว้าจุบเจือหั้นนะ โดย
มานั่งโอ้นั่งลมนั่งเว้ากันก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มานั่งโอ้นั่งลมกันก่อนพ่อแม่พี่น้องก็ลงมาฮอดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าก็
นั่งเว้าท่า
บ่ชินกับการใส่เมาใส่แมสปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จั่งใด
<laughs> หายใจฝืดๆเอาเนาะมาหาอันสาวโรงงานนิคอนเนาะมาหาสาวโรงงานต้องถือแมสได้พ่อแม่พี่น้องญาติพยาธิโควิดเนาะแม่นบ่
เจ้าถือมาไว้หยังล่ะเจ้าถือมาไว้หยังล่ะ โดย มันเป็นกฎของโรงงานแน่เพราะว่าอยู่ภายในต้องใส่แต่แมสไว้หั้นนะ
<laughs> เอา แบบเฮาอยู่นำผู้คนเนาะซุ่มแซวนะ
แม่น
ก็ก่อนสิเข้าไปเพิ่นก็มีฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นสิมีวัดอุณหภูมิแล้วก็
โอ
สเปรย์เนาะล้างมือก่อนเข้าโรงงาน
้ ได้วัดแล้วบ่ก่อนจะออกมานี่เหรอ
ต้องวัดแต่ขาเข้าขาออกบ่ได้วัดทุกๆเช้าเข้าโรงงานต้องได้วัด
เอา เนาะ มื้อเฮือนก็ตอนนั้นน่ะเห็นเพิ่นต้มน้ำร้อนลวกพร้อมพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าช่วงที่โควิดระบาดหนักๆก็มีแบบรักษาสุขภาพให้มันเนาะบ่ทันติดก็ต้องแบบรักษาไว้ก่อนแบบป้องกันไว้ก่อนหั้นนะ
แม่นๆ อันนี้ โดย อันนี้บ่แม่นว่าบ่าวต้าเว้าหยอกเด้เนาะโตต้มน้ำร้อนลวกนี่อีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย ต้มมะลิ <laughs> ทุกคนในโรงงานก็ต้องได้เฮ็ดแม่นห่มสมุนไพรบ้านเราหั้นล่ะ
<laughs> แบบอันห่มเนาะ เอาแบบห่มสมุนไพรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็อยากจางๆไปแล้วแน่แหละเนาะก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดนะพ่อแม่พี่น้องก็แต่ก็ยังใส่แมสให้หยังกันอยู่ถ้าไปนำชุมชน
แม่น เพราะว่าแมสนี่ ปกติคือทางโรงงานต้องได้ใส่ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเราเฮ็ดงานเนาะต้องกันฝุ่นกันแรงหั้นนะ
โอ้ บ่าวต้า สองซ้อนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่อันนี้บ่รู้ว่าใส่ไปหยัง
เอ้าเนาะบ่าวต้าก็
ย้านเขาเห็นหน้าขี้ฝ้าเบิ่งคักแล้ว
ญาติ แม่นเนาะ บ่เนาะเฮงคักเลยสองซ้อนเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จักเพิ่นเฮ็ดหยัง
เอาลิ้นผู้เดียวเลยเนาะบ่าวจิตเพิ่นก็บ่ทันมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นตอนนี้ก็นั่งท่าสาวนางกับบ่าวจิตพู้นเนาะเพราะว่านัดกันไว้ว่า
ถ้าสาวนางกับอันบ่าวจิตเพิ่นจั่งใดได้โทรนัดเพิ่นอยู่บ่หรือว่าแบบใดฮะ
มานั่งเล่นนำกัน หาก็โทรบอกว่าออกมาเมื่อกี้แหล้วเพราะว่าบ่าวตามาก็บ่ได้บอกเนาะว่าสิมาหั้นนะก็เลยแบบหาก็โทรบอกกี้นี้ล่ะ
เอา แม่น มื้อนี้น่ะ บ่ได้บอกนางมีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องว่าสิมารับเพิ่นเพราะว่าแบบ
โดย
ก็ ชวนกันกับบ่าวจิตอยู่นะมื้อนั้นนะถ้ามื้อใดฝนบ่ตกว่าก็อยากมีโอกาสมีเวลาก็อยากพาเพิ่นมานั่ง กิน
แม่นมานั่งเล่นมานั่งโอ้นั่งลมกันแหละเพราะว่า
แม่นมานั่งกินอันปิ้งปลาหมึกแล้วก็ปิ้งลูกชิ้นอันเพิ่นอยากอยู่เนาะ
ยังบ่มีเวลามานั่งเล่นนำกันเลย
แล้วก็ โดยแล้วก็จั่งซื้อเมื่อต้อนถ้าพ่อถ้าแม่พร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป๊าโธ่พู้น
มาแล้วเนาะตอนนี้เพราะว่าสั่งไว้แล้วก็มาส่งแล้ว
สั่งเพิ่นมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ๋อรวดเร็วทันใจเนาะ อู้ยพ่อแม่พี่น้อง อ๋อ
จั่งใดคือสิได้กินท่าบ่เนาะ
แม่นๆกินถ่าแล้วเนาะ
<chuckles> เพื่อสองอันคนที่เพิ่นสิมา
นี่ อ๋อโธ่
สิประมาณนี้เนาะ ตากินขนาด
อันนี้นะ จักเงินนี่จักพันนี่ ฮะ
สมหานะจับไปก่อนแล้วค่อยไปจ่ายเงินทีหลัง <chuckles>
อ้าไผจ่ายเหรอ
พอตา <chuckles>
ว้าเนาะผู้ใดชวน
พอตาจบสำเร็จจ่ายก็ได้
แหมผู้ใดชวนมาก็ผู้นั้นแล้วจ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันสิมีไม้2,000ไม้ละพันปนกันนะก็เลยบ่รู้ว่าตัวใดเป็น2,000อันน่ะสิตัวเบคอนห่อเห็ดกับ ไส้กรอกชีสนะ
อ้าว บัดจ่ายเงินได้สิเพิ่นสิรู้จะเรากินแหละ
เพิ่นนับไว้อยู่แล้วตอนปิ้งอะ
เอาเนาะเดี๋ยวว่าซั่นบ่าวต้าขี้โกงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่น เอาเฮาก็ตอนกินไปแล้วก็นับใหม่พร้อมไผกินไปจักไม้แล้วก็นับไว้นำแต่ตอนแม่ค้าเพิ่นปิ้งเพิ่นก็นับไว้อยู่แล้วเนาะ
อือหื อแสดงว่าผู้ใดกินอันหลายไม้แล้วผู้นั้นจ่ายหลาย
ตามนั้น <chuckles> ตามนั้นก็ได้
หือ เอาจากบาทนี่เซ็งกันพ่อแม่พี่น้อง
คือสิบ่ตาสิได้จ่ายแล้วเพราะว่าตาสิกินหลายกว่านะ
บ่าวต้าน่ะมักเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เฮ็ดเข็มพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อบาดนี้เนาะสุกแล้ว อือหือ
กินมันคาเขียว
โอ้ยมันสิคาเขียวลงท้องแล้วพ่อแม่พี่น้องคาพุงเลยเนาะเว้าขอโทษนำ อือหือ
เบิ่งแซดเบิ่งสาวนางก่อนเนาะยันว่าสาวนางเขามาแล้วบ่เนาะ
อือหือ เดี๋ยวบ่าวต้าไปเอาน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้อง มอบให้สามีเพิ่นมันถามเนาะ
เดี๋ยวไปเอาให้ก็ได้เห็นกำลังนั่งกินแซ่บอันนี้ยังบ่ทันได้กินหั้นนะ
ไปซะเนาะ อือหือเพิ่นอายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
<laughs> เพิ่นมาซ่าเดี๋ยว บ่าวต้าสิกินเบิด
เอาน้ำโค้กให้หน่อยล่ะ
เพราะว่ามันมืดพ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แท้จริงก็ยังเว้นอยู่ดอกเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ 4 โมง
เอาสองจอก มีจอกใหญ่อันโตหาบ่หรือเท่าใด
4โมง57นาที ก็ใกล้ สิ5โมงแล้วเนาะ กินกะเสียงสิดังๆแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนางกับบ่าวจิตเพิ่นก็บ่ทันมาเนาะ บ่าวต้าก็ เว้าหยอกซื่อดอกเนาะว่าสิกินเบิดก็ไผสิกินเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสองจานจานนี้ก็ ถ้าให้บ่าวจิตเพิ่นมาพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิสั่ง เมื่อ ต้อนเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่เพิ่นพร้อมเนาะ เพราะว่า ชำซื้อเป็นธงเมื่อก็ซื้อเมื่อดุอยู่พ่อแม่พี่น้องแต่มันก็ อยากให้ พ่อแม่เนาะได้กินนำนะ เอามากินแล้วแล้วก็อยากให้เพิ่นได้กินนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อเนาะ อือหือ เบิ่งเนาะเดี๋ยวบ่าวต้าสิไปเลือก ให้เพิ่นค้างให้ซื้อมื้อให้เฒ่าแม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฒ่าแม่ก็คือสิมักอยู่เนาะ เดี๋ยวสิให้สามีเพิ่นเลือกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาน้องข่อยเอา30ไม้เด้อ แล้วก็
30 ไม้
แม่ทั้งเฮือนสามีเพิ่นพร้อมพ่อแม่พี่น้อง
เอาปิ้งอ่ะ
อือฮะ
แม่น แยกแจ่วบ่หรือสิผัดเลย
แม่น แยกแก้วแล้วเพราะว่าเฮาเมื่ออยู่เฮือนยามแบบมันเนาะ
โอ้กินเผ็ดบ่กินเผ็ดเนาะ
หน่อยมื้อหน้า แซ่บบัดว่าห้วยสั่งมาซื้ออีกได้เนาะ <laughs>
30ไม้แม่นบ่
แม่น
จะเอาตอนนี้หา
เพราะว่า น้อยน้อยคนบ่อิ่มเลยเนาะ
คอนเด้
แม่นๆเอาเลยเนาะแบบเฮ็ดแบบหยังก็ เอาเมื่อให้เพิ่นนำ <sighs> แบบจั่งใดก็แต่ละมื้อก็ได้ขายเบิดอยู่บ่โอ้
ลูกค้าบ่มาหลายปานใดเนาะ
โอ้ยมันบ่ตกหรอกเนาะแบบมันมืดๆจั่งซี้ซื่อแหละ แต่นี่เด้เนาะอันแบบผักบัวผักต้นหอมก็จะเอามาขายนี่
แต่เว้าบ่ได้เลยเนาะเพราะว่านี่บ่ได้ตก
จ้ามขายนี่ได้ขายเบิด <laughs> โอ้เดี๋ยวแล้วแต่สิ ประดิษฐ์ขึ้นมาเนาะ การขายนี่ก็ได้ สงสั
เป็นได้จักไม้เลยเบิ่งก่อน
ยเพิ่นมักกินลูกชิ้นกับกินกุ้งเนาะโอ้ยจับเมื่อให้เพิ่น โอ้เพราะว่ามันหยังซะอันนี้ฮะ
อ้าวมันก็มีแต่ส่ำนั้นเลย
โอ้เต้าหู้โดยบ่อันเอาแต่แบบสั้นแหละเนาะ
ส่ำนี้เนาะนับก่อนจักไม้เลย
แม่นๆเดี๋ยวบ่ต้าสิไปนั่งเผาถ่าเด้อ เพราะว่าย้าน
ก็ได้แมงวันค่ะ
แม่นย้านแมลงวันลงมาเนาะ
ขนาดจักไม้อันนี้ 2 4
<sighs> ถ้าบ่จิตเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
6
แล้วก็
8 10
เริ่มหิวๆน้ำเลยเนาะฝนก็คือบ่ยอบจอบแจ๊บฝนสิตกบ่หรือจั่ง
12 14
ก็รู้สึกพ่อแม่พี่น้อง
ใดรู้สึกว่าจะคือฝนสิตกบ่ยอบจอบแจ๊บอยู่
บ่ได้รู้สึกพ้นหยิบอะไรใด
ฝนหยิบบ่
แม่น
หยิบก็ถ้ามันตกก่อนเนาะ
เอาแบบหนังปล่อยๆไปถามบ่
แม่นเพราะว่า
น้ำเราก็ได้จอกเดียว
อ๋อเพราะว่าแต่แข่งดำนาเนาะแข่งดำนาก็ยังแข่งพ่อแม่พี่น้องจะกินก่อน
แต่บ่กล้าไปก่อน
ฮะ
บ่ได้อยาก
โอ้บ่อยากบ่ถ้าอยากเองใช่เนาะ
ถาแค้ นปิ้งจีนมื้อสิกินนำ
อืม อือฮึ
เป็นได
มันก็แซ่บเลยเนาะ
เย็นเขียวๆ
อืม
สนางน่ะบอกว่า5 โมงแต่บ่จิตน่ะอยู่ไสเนาะตอนนี้
โอ้เพิ่นนัดกันแสดงว่าเพิ่นนัดกันเรียบร้อยเนาะ
แม่น นัดกันวางออกมานี่แหละ
โอ้ รู้สึกจั่งใดมารับมื้อนี้ฮะ
ก็
แบบใดฮะ
ตกใจอยู่ว่าเอ้ามื้อนี้มื้อจั่งใดก็อยากมารับหั้นนะเพราะว่าบ่ได้บอกไว้ว่าสิมาหั้นนะ
<laughs> เนาะ ก็คือจั่งซี้แหละเนาะมันก็บ่ค่อยมีเวลาพ่อแม่พี่น้องบ่ต้าก็อยากเห็นแหน่เนาะว่าทางโรงงานเพิ่นน่ะนะออกมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะใหม่ๆเมื่อยๆแบบใดพ่อแม่พี่น้องตาเขียวใช่บ่ต้าอยู่เนาะ <laughs>
สีหน้าก็สิแบบ <laughs> มันออกร้อนได้ออกมาทำงานใหม่แล้วมันก็แบบมัน้ร้อนจักมันเป็นอะไรมัน
โอ กินได้ไหมตอนนี้ก็เอาไว้กินพร้อมกับเขาบ่จิตเพิ่นนี่นะ
บิดหั้นนะ มาซะกินถ่า
อ้าวเนาะเราก็กินท้าเพราะว่าอันนี้มันก็อืดแล้วเนาะ
เผื่อสองคนที่เพิ่นสิมา
อือฮึ
มาเด้อกินปิ้งจีนนำกัน
อื้อฮือ มันอยากออกแบบ ขื่นๆแบบอะหยังเนาะแบบหมักแคนบ่
เผ็ดแบบ แม่นเผ็ดขึ้นๆหน่อยหนึ่ง
โอ้ เผ็ดขื่นๆหมักแคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบทางร้านเพิ่นแบบเพิ่นบ่ได้เอาปลาหมึกมาพร้อมเนาะ มีบ่มีหรือว่าเห็นอยู่บ่
มีอยู่แต่กินอิ่มแล้วหมู่บ้านนี่แบบ
โอ้
เต็มที่แล้วหั้นนะ
เพิ่นกินอันเต็มที่แล้วเพิ่นว่าเมื่อวานนี่เนาะ
แม่นก็เลยบ่เอาดอกมื้อนี้เอาพวกฮอตดอกลูกชิ้นก่อน
<chuckles> อื้อฮือ บ่ต้าเบิดไปแล้ว3ไม้แม่นพี่น้อง ถ้าว่าไม้ละพันก็บ่ต้าเบิด3,000เนาะ <chuckles>
ถอดน้ำใหม่เอาโลด
หน้าน้ำไหม้บ่
แม่น
ก็จักหน่อยนี่ก็คนก็คือสิมาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ามื้อใดฝนบ่ตกอะนะ มื้อนี้ก็อันนั้นมันก็วิดไปแล้วเนาะเพราะว่า แต่ละแรงน่ะ
บ่คันตกกลายไปแล้วก็แล้วหั้นนะ
บ่เห็นบ่เมื่อวานนี่น่ะ หน่อยหนึงเนาะเมื่อวานนี่ก็
เมื่อวานก็ตกหน่อยหนึ่งแบบมืดๆเนาะ
แม่น
มีฝนมาหน่อยหนึ่ง
ยังได้เจ้ามักอยู่บ่เห็น ฮะ
มันกินแล้วมันมักคาเขียว
กินให้มักอะแก้ว
แม่น
แบบข่อยยำๆแล้วข่อยสิป้อนเด้จ้ะกินบ่
โอ้โฮเกรงใจให้บ่าวต้ากินซะย้านบ่าวต้าบ่อิ่ม
<laughs> เพิ่นเรียกว่าตาบ่อีเพิ่น
บ่ที่จริงตัวแบบเบคอนห่อเห็ดมันก็สิกินง่ายกว่าหั้นนะอันตัวเห็ดเลยน่ะมันกินยาก
เอา บ่ตาบ่จักเรื่องดอกเนาะเบคอนอันนี้ก็ได้ยินเพิ่นว่าอยากกินปิ้งจีนมานั่งชิวๆเนาะก็ว่าปิ้งจีนนะเพิ่นแต่ทางร้านเพิ่นก็
เอาก็อยู่เราเขียนไว้ซะ
เขียนไว้อีหลีเนาะปิ้งจีนเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็ ทอดลูกชิ้นปิ้งจีนสิเป็นแบบทอดแบบปิ้งได้หมดหั้นนะ
โอ้ให้ดิ โอ้
แล้วแต่ผู้มัก
อื้อหือ
แจ่วฮ้อนนี่แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บเนาะ
เผ็ดๆแหน่นะ
แถมแม่ค้าเพิ่นก็แบบเว้าก็เว้านำอยู่พ่อแม่พี่น้องยิ้มแย้มอยู่เนาะเพิ่นก็บ่อายกล้องปานใด ยังบ่ฮู้ว่าชื่อเพิ่นจั่งใดลืมถามเดี๋ยวสิให้สามีไปถามจักหน่อย จอดดีหรือว่าฮู้กันอยู่บ่
ไผสิจักเนาะ
โอ้โฮจั่งใด๋คือพามาร้านนี้เลย ฮะ
เอ้าปกติก็ มากินร้านนี้แต่เจ้าเก่าเพิ่นย้ายร้านไปแล้วเนาะอันนี้เพิ่นมาเช่าใหม่
โอ้ โอ้ เนาะ ก็ เว้าแล้วก็หลายปีแล้วเดะพ่อแม่พี่น้องที่แบบบ่ได้มีโอกาสมานั่งแบบซี้นะ
แม่น
แต่สมัยอันยังน้อยแต่กี้นะก็บ่น้อยปานใดเนาะ3-4 ปีขึ้นหลังนี่แหละ
บ่ได้แต่สมัยยังน้อย
แม่นก็
วัยรุ่นซะ
ตั้งแต่เริ่ม2019เนาะพ่อแม่พี่น้อง2019นี่ก็ ออกแบบมานั่งซี้ดุอยู่นะ เพราะว่าตอนนั้นก็จั่งใดยังบลองปอกแป๊กอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่าวขาเลาะบ่
ว่า ยังเป็นผู้บ่าวขาเลาะอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็
ยังเลาะเซินหลิ้นอยู่ติ
มาก็ญาดเวลากันจั่งซี้แหละพ่อแม่พี่น้องมาเลาะมาเที่ยวกันเนาะอันนี้ก็ คือจั่งซี้แหละเราเลิกงานมาก็ บางมื้อก็ แบบเมื่อเลิกจากงานเมื่อยๆนะก็อยากพักผ่อนเนาะอยากแบบว่าผ่อนคลายพร้อมหั้นนะ
แม่น ถ้าได้เข้าเรือนก็คือแบบหันกลับออกมาละถ้าคือเนี่ยถ้าสิแวะกินนี่ก็
อยากมานั่งเย็นๆ โอ๊ย เนาะบ่าวต้าก็บ่พามาได้ค่ำๆกลางคืนเนาะย้านแม่เพิ่นร้ายเนาะ
แม่นแล้วก็เกรงใจเพิ่นแหน่หั้นนะ
<laughs> แม่น โดยเห็นว่าออกคลิปนำกันดุซี้ก็กลางเวียกลางเว็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปกลางวัน
นี่ก็ครอบไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ครอบได้เนาะ
โทรบอกแล้วว่าเออมื้อนี้ ไปกินปิ้งจีนก่อนเด้อจึงเมือเพราะว่าย้านเพิ่นท่าเนาะปกติเพิ่นก็
ฮ้วย ถ้าบ่ครอบนี่เพิ่นให้ไปนำเทื่อเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ท่าอยู่
อื้อฮือ
ย้านพาไปกะลีกะลาด
เฮ้ยเนาะ
<laughs> พาไปเลาะบ่รู้จักเรือนแพงเนาะ
เว้าไปเนาะ เออหันกล้องมาทางบ่าวต้าหน่อยกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาหยอก
ได้เห็นแต่สามีผู้เดียวหน้าใหญ่ดำเทิบอยู่เนาะ
เว้าแต่หมู่บ่ได้เบิ่งตัวเองเนาะจักไผหน้าใหญ่กว่ากันนี่ค่ะ
<laughs> เพิ่นบ่ยอมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ยอม <laughs> หน้าใหญ่ก็งามเด้จ้ะ
หั้นนะต้องไว้รูปหลังสิได้จ่ายปิ้งจีนแล้วมื้อนี้นะ
อ้าว เนาะ อื ม
เบิ่งคักแล้ว
อ้าวถ้าบ่งามอาจสิล่มนะ เนาะสร้างว่าสามีเพิ่น
คือสิแม่นซะ
อ้าว
ของหาสองคนทุกคนเนี่ยจักฮอดแจใดเนาะ
แม่น เดี๋ยวสิท่า
แต่ก็กินกินไปถาก่อน
เบิ่งอันบ่าวจิตกับสาวนางเพิ่นมาเนาะ ว่าเพิ่นสิ จั่งใดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสาวนางเพิ่นนี่ก็ แบบเฮาก็แบบยังบ่สนิทกันเนาะ
ที่ เดี๋ยวที่จริงก็คือยังบ่ได้เคยมานั่งหลิ้นนั่งหัวนำกันจักเทื่อใดก็เลย
โอ้ แม่น
มื้อนี้ลองอันนัดออกมาเบิ่งว่าเพิ่นว่างมาหรือว่าเพิ่นก็ว่าว่างมาอยู่เนาะแต่ถ้าเลิกเวียกจักหน่อยก่อนเพิ่นเลิก 5 โมงเพิ่นว่า
เพราะว่า ถ้าบ่าวจิตนี่สิสนิทพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแบบ
โดย
เคยเว้าเคยจะเว้าแล้วกับบ่าวจิตนี่เนาะถ้าเห็นบ่าวจิตนี่ก็ค่อนข้างเห็นบ่าวต้าเลยในคลิปถ้าแบบ
คู่หูอะ
คลิปแบบช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนี่นะไปไสก็ไปกันพ่อแม่พี่น้องบ่าวจิตบ่าวแซน
โดย
ถ้ากับสาวนางเพิ่นนี่ก็แบบ
ยังบ่มีโอกาสได้ค่อย
ก็บ่ค่อยสนิทปานใดพ่อแม่พี่น้องก็ถือเอาโอกาสนี่แหละเนาะ
ไปหลิ้นหัวนำกันอยู่เนาะ แม่น
มาโอบมาลมให้มันสนิทให้มันลึงกันพ่อแม่พี่น้อง
ให้ลืมกันเผื่อว่าเทื่อหน้าเทื่อในเนาะได้ออกคลิปนำกันดุๆจึงบ่เขินกันเองบ่
อ๋อ พ่อแม่พี่น้องเฝ้ากินก่อนเนาะจักหน่อยสิบ่ทันสามีเพิ่น
เป็นหยัง โอ้ย้านแต่หมู่ญาติกินบ่ตายเนาะ
แท้จริงมีแต่บ่าวต้าเนาะกินเอากินเอานะว่าบ่ย้านว่าย้านบ่ทัน
บ่ย้านหมู่อันกินหมดปากเพิ่นน่ะกินไวกว่าหมู่
อ๋อ กินอิ่มก่อนก็ได้นั่งอยู่ก่อนเนาะ อืม เวลายำดังๆที่สามีเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้อง
อ้าว
จั่งใดแบบ ยำดังแบบ คนยำมีเอฟเฟกต์หรือว่าแบบ บ่คักนะ
แบบกินข้าวเสียงดังจั่งใดบ่มักคนที่กินข้าวเสียงดังหั้นนะแบบ
อื ม
คือแบบจั่งใดว่าหยำกรุบๆกรุบๆอยู่คือหยำแข้วตัวเอง
กล้าเว้าเนาะแบบพี่น้องบ่มักคนยำเสียงดังบ่าวต้ายำเสียงดังเนาะ
บ่มักเลยค่ะ
เสียใจเด้กินบ่ โอ้โฮกุ้งเนาะ
กุ้งกุ้งแป้ง
กุ้งแป้งแต่แบบ ถ้าเพิ่นเอากุ้งอันโตเป็นๆมาขายนี่โอ้ยรูปเลยเนาะ <laughs> รูปเลยมันแพง
มันแพงเด้ โตละ ถ้าเอาเป็นโตมาขายก็โต2,000เนาะประมาณนั้น
บ่าวจิตเพิ่นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นั่งท่าได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเพิ่นว่า
เนาะป่านนี้จังมาเนาะสาวนางเพิ่นก็มาแล้วเนาะ
มาแล้วบ่ตา
โดย
มาทางไหนบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดก่อนเนอะ
เข้ามา
สบายดีเนาะสาวนางเนาะโอ้โดย
บ่ตาอันน่ะ
โดยสบายดี
ฮะ
นั่งทางนั้นแล้ว
เออแม่นๆนะเข้ามาเข้ามาเนาะ
จั่งใดเนาะ นี่มานั่ง
นี่เนาะให้เพิ่นนั่งอยู่นี่แหละเอ้าเนาะเดี๋ยวบ่าวต้ากับบ่าวจิตนั่งทางหลังนี่แหละ
สรุปไปนั่งใดก่อนนี่มานั่ง
เนาะ
ให้ทุกคนนั่งทางก็ได้เนาะผู้สูง
โอ้โดยอ้าว
นั่ง
ผู้น้อยนั่งทางหน้าก็ได้
อันอ้าวไม่นี่ไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปทักทายสบายดีกับอันบ่าวนี่ก่อนเนาะสบายดีกับสาวนางเพิ่นก่อนเนาะ
โดย ถีบใส่ก็ได้เนาะ คลิปนี้ก็ได้แหละยังบ่ได้ยินเสียงสาวนางคนเสียงคอยอยู่นะ
ก็คือน่าสิแนวนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
ก็
โดย
หาก็เลิกเวียกแม่นบ่ซะนะ
โดยแม่นหาก็เลิกเวียก
แม่
เริ่มเรียกคำเนาะ
พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเมื่อยบ่มื้อนี้
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยบ่
เดี๋ยวๆๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดคือแบบมานั่งคั่นกลางจั่งใดบ่รู้บ่อยากให้เพิ่นถาม
อ๋อได้แล้วได้แล้วนี่
ได้
อันไถ่ไป
ก็ได้
แล้ว
ก่อนเนาะ
เด้นี่ก็ ลงมือเลยแล้วนี่ก็ได้
โดยหยอกๆเนาะ
ก็นี่เด้เนี่ยแนะนำเพิ่นแหน่
โดย
จั่งใด
เอ้าก็อันนี้ก็สั่งถ่าชาวนางสาวนางบ่
โอ้ก็สั่งท่าสาวนางหั้นแหล้ว
ยังบ่ได้พากันกินบ่นี่
กินท่าจนอิ่มแต่ก็
ยังบ่ทันพากันกินพี่น้องเอ้ย
ท่าสาวนางอีกยกหนึ่งเนาะ
เห็นเนาะ
จั่งใดบ่มีมุมบ่
บ่จิบาง เอามาตามมาทางนี้
เด้ในทางนี้ว่างอยู่เด้
พากันมาโดนหรอบ่นี่
โดนเติบอยู่เนาะตั้งแต่เลิกงานตอน4
โอ้ ย
โมงพู้นละ
ได้เห็นแล้วบัดนี้เนาะเพราะว่า FC เพิ่นก็
ครบหน้าครบตาแล้วเนาะมื้อนี้
ถามหาตลอดหั้นนะเนาะ
โดย
โดย
ฮอดนั่นน่ะมาครบแล้วพี่น้องเอ้ยก็ตามคำขอของFC
แม่น
เนาะก็คือทางอันน่ะ
แม่นๆเพิ่นก็อยากเห็นเนาะ
แม่นก็คือทางอันน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ว่า
โดย
อยากให้ทางอันน่ะสาวนางเนาะสาวเมบ่าวต้าบ่าวจิตพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
มาแบบว่าครบหน้าครบตาเนาะมานั่งเล่นซี้แหละ
แม่มานั่งเล่นนั่งหัว
โดย
โดย
บ่จิตเว้าเป็นให้บ่จิตยังซั้นเนาะ
ซุมแซวกันเล็กๆน้อยๆเนาะ
อ้าวสาวนางเนาะอยู่ใกล้
ไม่บ่
โอ
อยู่
้
สบายดี
คือสิได้ยินอยู่
เข้ามาเอาบ่ยาวสบายดีเอาเข้ามา
ขอกล้องนำบ่ ยืมตัวคนดังเนี่ยนะจักหน่อยนี่
พากันมาหอจักโมงอะ
เอ้าตั้งแต่4 โมงครึ่งพู้นแหล้วเนาะเลิกเวียกแต่พู้นแหละ
ไป เถอะ
นะเข้ามาเลย
ก็มานั่งท่าสาวนาง
ก็บอกเลยเด้ออ้ายเด้อ
หลีกให้คนดังคนเข้าเนาะ
ตัวสูงเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดยก็คือ
อ๋อ
คนสูงต้องได้ก้มเข้า
บ่จิตบ่ต้าได้ยังมากินมื้อนี้
ปิ้งจีนพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
ปลา
เอ้าบ่ต้า
เนาะ
กินปิ้งจีน
จนได้ก้มใส่เนาะ
เอาพี่น้องสบายดีคือเนาะ
คนสูงหั้นนะ
อ๋อโดย
ให้เพิ่นมาเห็น
โอ
คนบ่ช่าง้สูงใหญ่กระดอกกระเดี้ยนี่
ย
มาหาขอกินน้ำน้องๆพี่น้อง
โอ้
มาเลย
เอาเลยเอาเลย
ซีมเบิ่งแหน่ซะเนาะ
มาเลยนะ ซิมได้เลยเนาะจักไม้จักใดก่อนไปเนาะบ่มานั่งนำกันบ่
ยกมือเบิ่งดู
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ มาสิเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
พักกันมาแต่ไสมื้อนี้
โอ้ยเลิกงานแล้วพากันมานั่งซุมแซวเล็กน้อยละ
อันนี้คือให้อ้ายเฮาพี่น้องให้อ้ายเลือกเอาเองเนาะอ้ายโอเคเด้อ
เอ้ยคือดีแท้
ยกมาจานเลยก็ได้เด้อเนาะ
ก็เดียวว่า แต่ก็เดียวว่านี่ใช้อ้ายเพิ่นจ่ายนะ
บ่
โอเคเอามาหยอกให้โอเคอ่ะ
ว่าซั่นซะ
โดย
พี่น้องมาอัน
ปิ้งจีนเนาะ
บ่ยาวมากินอัน
ปีจีนเนาะ
ปิ้งจีนน้ำน้องๆเพิ่นเนาะมาพ้อกันพี่น้องระหว่าง
เอ อ
ในการทำงานของเราแล้วก็ พักผ่อนร่างกายสมองเนาะ
แม่นๆ
ว่าปรึกษาหารือกันว่าสิไปทางใด
ผ่อนคลาย
โอ
ต่อแต่ละมื้อ้เนาะพี่น้อง
เพราะว่าเมาแต่เวียกแต่งานหลายก็บ่ได้แหล้วเนาะ
โดย
โดยเออ
ได้เด้อป้านี่เด้อมาอันน่ะคนเดียวบ่อ้าย
โอ้
มากับบ่าวบุญบ่าวเซียงน้อยพี่น้อง
ยกเข้าตา
โอ้มากับบ่าวบุญบ่าวเสียงน้อยแน่เนาะ
ทางบ่าวจันกับบ่าว โดย
เออนี่สูงอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวยาวเพิ่น
อายเด้เฮา
ได้เดียวเด้อยากได้เดียวเด้พี่
แฮ่งบ่กล้าแทก
ยาว
น้องเอ้ย
เลย
สมซื่อพี่น้องยาวสมซื่อ
เออ
ยาวสมซื่อเลยเนาะ
เอ้ามื้อนี้คือมีอันอิหยังมื้อนี้
เออ
เอ้ย
มีไผแหน่มานำมื้อนี้นะ
มีแต่น่ะ
ลอย ลอยลอยลูกสาว
สิว่าจั่งใด
ไป
เขาเจ้ามา
เนาะ
ลักมาแต่โรงงาน
นำเนาะ
โอ
ไปเอาก็บ่ได้บอกอีก้ได้เลิกงานแล้วก็พากันมานั่ง
อันนี้ก็ไปจับมาอยู่บนนานาตลาดเลยอ้าย
บ่เฮ็ดเวียก
ไปจับมาว่ะ
บ่ได้ไปจับมาก็จับปูใส่กระด้ง
บ่จิตแฮงเว้าคัก
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
เนาะ
เออ
ซอนางก่อนเนาะ
เฮ็ดเวียกอยู่ในตลาดไอ้
อ๋อบ่ได้แต่งงานน่ะ
โอ้คือสิเป็นปีหน้าอ้ายทางเบิ่งเนาะ
เอาสูตรถาเลยอ้าย
ฮอดมื้อฮอดยามอ้ายแม่นๆๆๆอันนี้ก็
บ่าวยาวอยากกินอันก้อยหนังงอกหนังงัวเด้เนาะ
อยากกินน่ะบ่
จิ้มแขวไว้ท่าแล้ว
โอ้แน่นอนเนาะ
เออ
ค่ะเนาะ
พ่อพี่น้อง
อยากกินได้เนาะ
อ๋อเนาะอ้ายเนาะ
อ้าย
จั่งใดก็สู้ๆเด้ออ้ายเด้อ
จั่งใด
นะเนาะ
สู้ๆในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
มื้อนี้ก็ดีอกดีใจเนาะ
บ่ได้ก็ให้กำลังใจกันแบบนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง
แม่นๆโดนๆสิได้มาพบมาพ้อกันแบบว่ายามมาว่างๆซี้นะส่วนหลายก็ไปเห็นแต่ในหน้าเวียกหน้างานโลดเนาะก็บ่แม่ได้มีโอกาสมีเวลาโอ้ลมกันปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้มามื้อนี้น่ะบ่าวเสียงน้อยแหน่บ่าวจันแหน่เนาะกับบ่าวยาวแหน่
แม่นนี่ก็ แม่นๆ แม่น วันจันทร์ก็มาบ่
บ่าวจันเพิ่นไปกับบ่าวเตียง
โอ้
โอ้แสดงว่าบ่บุญ
คู่หูเพิ่น <laughs> ทางนั้นก็ได้
เอาบ่บุญ
พากันนั่งอยู่โต๊ะได้ซะ
หืม
ว่าพากันนั่งอยู่โต๊ะได้ซะ
ยังบ่ทันได้มาบ่ยังบ่ทันได้นั่งบ่
ยังบ่ทันได้นั่งครับ
หิวข้าวแล้วบ่
โอ้สินั่งนำกันบ่
ได้คือกันได้คือกัน
เนาะเอาโต๊ะมันต่อดิรถหยังซะเนาะ เออเอาโต๊ะมาต่อดิรถเป็นหยังซั่นเนาะ
เดี๋ยวเอาโต๊ะนี่มาต่อกันเลยก็ได้นะ
ได้ได้ได้
เนาะ
นั่งกินหลายคนจึงแซ่บเนาะ
โดย
โดนๆพ้อกันเทื่อ
ก็ไปซะเนาะไปชวนอันหมู่มาซะเนาะ
โอเคโอเคเนาะ
เนาะ คือนี่ก็โอ้ลมกับอันเบายาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเว้ย <laughs> ก็ คุมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องมาแบบบ่ได้ตั้งโตเพิ่นก็ได้เป็นแก่ไปลากเพิ่นมาโลดว่า เว้าแล้วแก่ก็ลากเนาะยังสองสาวนั่งยิ้มใส่กันคืนอยู่บ่ยังคืนกันอยู่บ่เนี่ยฮะ
เขินบ่เนาะ
โอ
บ่ที่จริง้ก็ฮักแพงกันอยู่เนาะ
เอ๊ะ
โดย
แต่บ่ได้มีโอกาสมานั่งโอ้นั่งลมกันเด้ก็
แม่น
เอา
นั่งนี่แหละชิลๆเนาะบรรยากาศยามแลงนี่ก็ผู้คนเพิ่นก็เริ่มมาหลายแล้วหั้นนะ
โดยโดย
โดย
โดย
ก็ตอนนี้มันก็เริ่ม
มีบ่
5-6 โมงเลยเนาะ
6 โมง
มีบ่
5-6 โมง
แล้ว
เดี๋ยวเขาเจ้าก็
แลงแล้ว
คนก็เริ่มมาหลายแล้ว
เอามาส่ง
โดยบ่จิตไปยังบ่จิตไปนี่ฮะ
แม่นพี่น้อง ไปสั่งน้ำพี่น้องเอ้ย
เอ
สั่งนำนางเอกเพิ่นว่า
อ ไปช่างน้ำยังกันนี่
ถ่ายรูปน้ำอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้อง
เนาะ แต่กูน้ำบาเงาเนาะจังซั่นว่าให้อันสาวมีกับอันสาวนางเพิ่นนั่งโอ้นั่งล้มกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเดียว
สิชวนมาถิ่มกันให้บัดนี้
โดย
แม่นแม่น
<laughs> หัวเนาะบ่หยอกก็เรื่อยๆนะ
ก็เห็นแต่ในโทรศัพท์
คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็
บ่จื่อไผจักคนว่าชื่อหยังกันแหน่
พอดีอันน่ะเบ้าบุญเพิ่นก็มานำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
บ่แบบเห็นในโทรศัพท์น่ะคือแบบ
มาน่ะครบทีมเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เบิ่งกันน่ะ
มันบ่คือตัวจริงหั้นนะ
กล้องบ่ต้าก็บ่จิตยังบ่ทันสิ้นพี่น้องเอ้ยจักสิบังคับได้ใด
แม่น แม่นแม่น
แต่อันนี้จื่อหน้าแต่
โดยๆเอ้าบ่บุญสบายดี
ก็เบิ่งคลิปเราตลอดติดตามเราตลอดอยู่
<laughs> โดยๆเป็นจังได๋บ่บุญเดี๋ยวนี้ก็ เป็นจังได๋สุขภาพร่างกาย
กับบ่าวเตียง
ก็ถือว่าหนักพอสมควร
เพราะว่า
เอา
เห็นนั่นบาบุญเพิ่นนั่นมื้อนั้นน่ะเนาะเห็นเพิ่นแบบมา
อืม
ได้เห็นตัวจริงเลยเด้บัดนี้
ยาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้หากะเมียนฮ้านแล้วเด้เนี่ยหากะปัดกวาดฮ้านแล้ว
เนาะก็บ่าวต้าก็นั่งอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องนั่งโอ้นั่งลมกับบ่ายาวเพิ่น
ตอนนี้ก็ กิน
โอ้ย
โอ้เพิ่นไปกวดนะเพิ่นว่าหยัง
ปวดบ่
แม่น
ก็ตอนนี้ก็ บ่แม่นลำไส้อักเสบแล้ว
โอ
โอ้เพิ่นว่าลำไส้อักเสบ
้
แม่น
โดยโดย
ลำไส้อักเสบแล้วก็สิมี เข้ามาก็คือบีคดบี
บีโคด
มันคดแบบคือขี้กระเดือนนะ
โอ้ โอ้แบบบ่แล้วก็แบบ จังไดเนาะแบบอักเสบบ่แล้วกันนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เป็นจังได๋เกิดขึ้นจากหยังอ้าย
เราก็บ่รู้เนาะเพราะว่า ถ้าว่าเป็น ลำไส้นี่มันก็น่าจะเกิดจากเรากินเผ็ดแล้วก็
โอ
เรากินข้าวบ่
้
ตรงเวลา
โดยโดย
ส่วนมากเรากินข้าวก็ บ่ายสองบ่ายสามเนาะข้าวเที่ยง
โอ
มันบ่มีเว้ลากินนะถ้าว่าเราเพราะว่าเราไป
โดยโดย
มันบ่ได้ไปที่เดียวเนาะ
โดย
เออ
แล่นคนละเส้นคนละสายมันก็บ่พอสิได้กินหั้นนะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุนี่แหละที่ว่าเฮ็ดให้เราลำไส้บ่ดี
โดยโอ้
โอ
โอ้จั่งใดเนาะก็
้
ประมาณนี้เนาะ
พักผ่อนได้เนาะเพราะว่ามีแต่ไปนำเวียกนำงานหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย เอาตามมากินข้าวบ่
ก็ แม่นมื้อนี้ก็แบบ
พานางเอกมาติ
แม่นมารับสามีเพิ่นแล้วก็ถือเอาบรรยากาศนี่นะชวนกัน
สบายดีพี่น้องเพื่อน
<laughs>
สบาย
เนาะถือเอาบรรยากาศนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมานั่งเนาะมานั่งมาโอ้มาลมกันแล้วก็ดีแล้วเนาะที่ได้มามื้อนี้ก็ได้มาพบ
บ่ยาวก็ตลกเด้อพี่น้อง
บ่าวยาวแหน่บ่บุญแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทั้งเขาบ่าวจันบ่าวเตียงเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะกันเขาบ่าวเสียงเพิ่นน่ะนะโดยหรือว่าบ่าวเสียงก็ยังสิมาอยู่บ่
โดย เสียง เพิ่นไปล้างหน้าเนาะ
โอ้บ่าวเสียงเพิ่นยังเข้าห้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปล้างหน้า
น้อง
บ่ยาวหน่อยๆแต่หักนานๆนะ
โดยอาหักคือเก่าเนาะพ่อพี่น้อง
บ่าวยาวเพิ่นโอ้คักเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เนาะอันนี้ก็อ้ายก็เช้าไปไว้ได้เด้อมาเอ้ย
โดยโดย โดยไปเนาะ
โดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ทางกันนะ
มาเลย
บ่าวยาวเนาะ ก็คืออันน่ะว่าบุญพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ไปสั่งกับข้าวแล้วพี่น้องก็ตอนนี้ก็ยังอันน่ะบ่าวต้าเพิ่นเป็นมือกล้องพี่น้องเอ้ยแม่นแล้วก็
โดยโดย เนาะ
มีอันน่ะสาวนางแล้วก็สามี
โดย
ที่ว่ามานั่งอยู่นี่ก็เป็นจังได๋บ่กินบ่นี่เป็นจังได
นั่งเฝ้าท่า
มันเผ็ด
มันเผ็ดบ่กินเผ็ดบ่ได้พี่น้องโอ้อุตส่าห์สั่งเนาะพ่อพี่น้อง
โอ้เพิ่นบ่กินเผ็ดบ่บ่ฮู้ได้นี่อุตส่าห์สั่ง หาน้ำไว้เลยอะ
โอ้ยบ่จิกก็เป็นจังได๋บ่ตาคือบ่ฮู้เนี่ย
ฮะ บ่ฮู้บ่โอ
สาว้นางกิน
ยเนาะ
บ่กินเผ็ดบัด
โอ้บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวไปสั่งให้ใหม่
แม่นๆ โอ
จังได้แบบ
้
เมื่อยแฮงบ่นี่ฮะเนาะ
สงสัยสิเมื่อยเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง้
มาก็เพิ่นก็ โอ เนาะต่างคนต่างเมื่อย
เขินกล้องบ่
ยังเขินกล้องอยู่
เกินไปจังเนาะ
แม่นพี่น้อง
โดยโดยเนาะก็จังใดก็จังซั่นก็มาครบหน้าครบตาแล้วก็คือสิได้กินแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องบัดเนาะ
เดี๋ยว
โดย
ก็
บ่จิกกินนะ
นี่ก็เริ่มค่ำเนาะ
แม่นๆแล้วก็คือสิได้ขอจบคลิปเนาะ
แม่นๆๆพี่น้อง
ก็มีแต่ว่าเอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าบ่าวจิตสาวนางเนาะในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้บ่าวเสียงเพิ่นก็มาพร้อมบัดนี้สบายดีบ่าวเสียงเนาะ
แม่นๆๆ
ก่อนสิจบคลิปเนาะ
โอ้ เนาะ โอ้บ่าวเสียงเพิ่นมาแล้ว สบาย เนาะ
เอ้า มาได้จักโมงแล้วนี่
เนาะ
เนาะสบายดีพี่น้องอีกทีหนึงเนาะ
โดยโดยโดยเนาะ
โดยโอ้บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันแต่หึงเลยพี่น้องเนาะกับบ่ต้าถือว่าห่างเหินนานเลยเนาะ
โดย
เป็นจังไดเนาะ
ก็ โอ้ก็สบายดีอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้
โดยเอ้า
แบบ จั่งใดช่วงนี้ก็ดำไร่ดำนาแล้ว
บ่จิต หิวข้าวแห้งบ่นี่
โอ้หิวข้าวแล้วเพิ่นว่า
โดยๆสบายดีสบายดีต้อนรับต้อนรับ
โดย บ่เป็นหยังเนาะ
ต้อนรับ
โดยหาก็กินมากินนี่
ให้กินมา
<laughs> เออโอ
โดย้
โอ้ยอุตส่าห์ต้อนรับเนาะพ่อพี่น้อง
จั่งใดแบบ มาแต่จั่งใดน่ะ
โอ้ไปได้หม่องได้เจมื้อนี้บ่ต้าเนาะเพราะว่า
เออ
ตอนย่างมานะฝนหีบ
พุ่นแหละ
โดยโดย
ไปเมืองไชยบุรี
บ่ดีแล้วอ่ะ
แล้วก็ลงมาทางสวรรค์เนาะไปได้หม่องได้เจอยู่
ก็ โอ้ ก็บ่คิดบ่พ้อเนาะว่าสิได้อั่นมาพบมาเจอกันนะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าบุญฮอดยอดถึงเนาะที่ได้มาร่วม
โดย แม่นพี่น้อง
โต๊ะร่วมตั่งสิชวนกันกินข้าวกินหยังนำกันแหล้วบัดเนาะ
เนาะกินข้าวบ่
บ่จิตยิ้มอย่างเดียว
เอาเลยอยู่
เนาะ โดยเบิ่งกัน
กินฮอดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนาะแล้วก็คือสิเมื่อยเนาะแต่ละคนก็จั่งซั้นก็
โดย แม่น
คือสิได้พากันกินข้าวเนาะบัดเนาะโดยกินข้าว
แม่นๆๆๆ
โดยเจ้า
กินอาหารแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะบ่เที่ยงเนาะ
โดยสบายดีเนาะ
ก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็
โดยเนาะ
เดี๋ยวทางอันน่ะ บ่าวต้าบ่จิตก็คือสิได้พากันกินก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยโดยเนาะจั่งใดก็คือสิได้ขอจบคลิปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จังใดก็
พากันออกคลิปเนาะพร้อมกัน4คนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกหั้นนะ
โดย
เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องก็มาเบิ่งมาชมบรรยากาศแล้วก็พากันมานั่งกินแบบชิลๆเย็นๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ว่าเนาะจั่งใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี เด้อ